ครับผมสวัสดีครับ มารีวิวพิณ ประจำของคิวเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็ ปาไปเขาวันที่เจ็ดแล้วครับเนื่องจากว่า มีการถ่ายทำรายการนะครับ ผมก็ต้องเตรียมงานเตรียมหยังใส่กับรายการทั้งรายการที่เข้ามาถ่ายของพอต้องใส่นำนะครับ เกี่ยวกับการเฮ็ดพิณนำนะครับเพราะว่าก็เห็นหน้าไม่เมื่อย <laughs> เมื่อยดีพี่น้องเกือบเกือบมันซอกเดือนนี้ นับกับมาเฮ็ดพิณก็แล้วก็มาต้องรับผิดชอบงานเจ้าของนำนะครับตัวนี้ก็คือ มารีวิวพิณนะครับ ไม้ขนุนนะครับตัวนี้ ไม้ขนุน เป็นไม้ขนุนต่อข้อนะครับเนี่ย ไม่จะเห็นบ่เนาะนะครับเพราะว่าพ่นพ่นสีทึบนะครับ เป็นไม้ขนุนต่อข้อนะครับตัวนี้พิณสองสายนะครับ คือพิณนี่ในราคาที่ ทั้งเพจได้แจ้งไปก็คือพร้อมหัวเลยนะครับพร้อมส่งพร้อมหัวแล้วครับมีพร้อมของแถมนะครับของแถมก็มีมีสายแจ็คมีสายสะพายมีปีกไห้มีสาย พิณนี่สำรองอีกคู่หนึ่งนะครับผมนี่เป็นหัวขนมครับผมก็ขออนุญาตบ่ได้ใส่เด้อ เพราะว่า มันเกะกะมัน นะครับ ก็เวลาใส่ก็ถอดแค่หางปลาตัวนี้ครับถอดหางปลาตัวนี้ออก ใส่มือเลยครับบ่ต้องใส่แบบไขขว้างอย่างคือแต่ก่อนนะครับคู่มือนี้เน้นมืออย่างเดียวครับเน้นสะดวกสบายครับผม ตัวนี้เป็นสองสายนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงแบบธรรมดากันเบิ่งครับ แต่ผมยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้ ต่อจากตัวนะครับ เนี่ยเสียงเสียงโป่งมันก็จะออกนะเพราะว่ามันมีโป่งข้างในนะครับพิณเนี่ย มันมันไม่ได้เป็นพิณตันพิณตันทั่วไปนะครับพิณของพ่อต้องใส่จะเป็นพิณ ก็ว่าเป็นพิณโป่งกึ่งโป่งกึ่งไฟฟ้านะครับก็เป็นไฟฟ้าจ๋าเลยแต่ว่ามันมีโป่งข้างในนะครับตัวนี้ มันเป็นโป่งข้างในมีเราใส่สามารถใส่ซ้อมแบบเปล่าๆสิก็ได้นะครับ ก็ได้ยินด้วยกันวันนี้เราฟังผ่านตู้นะครับ ตู้นี่คือผมเสียบพิณแล้วก็เข้าตู้เลยนะครับเป็นสายจากเส้นเดียวบ่ได้ผ่านเอฟเฟกต์นะครับ แต่ว่าใส่เอฟเฟกต์อยู่หน้าตู้นะครับแทนนะครับเป็นของเสียง reverb นะครับตัวนี้อย่างเดียวนะครับ นะครับเสียง ใสดีนะครับ เอาลองฟังนะครับพี่น้องสิม่วนจะถือใจไปไดก็ลองพิจารณามันครับ นะครับเป็นไล่ปูปลาหลานนะครับเสียมารีวิวสู่กันฟังนะครับเป็น ดอกเป็นไม้ขนุนต่อข้อนะครับเป็นไม้สองสิ่ง ก็จะต่อกันอยู่หมองนี้นะครับ ต่อข้อนะครับ สำหรับ ไผที่งบบ่ถึงไม้ชิ้นเดียวนะครับครับจะเป็นไม้ขนุนต่อข้อก็จะมีราคาลงหลักพันนะครับ ผมบ่สามารถจะไปบอกราคาผ่านคลิปนี้ไปเลยนะครับถ้าสนใจจังได๋ก็ ติดต่อไปทางเพจก็ได้นะครับหรือติดต่อไปทางเบอร์โทรผมก็ได้นะครับ มาสอบถามกันแหละครับว่า ว่ามักแบบไรมีงบส่ำใดนะครับเพราะพอไปได้ถ้าผมพอไปได้ผมก็สิซอยนะครับ ครับผมดวงต่อไปก็เป็น ไม้ขนุนด้วยกันครับเป็นสามสายนะครับ ไม้ขนุนสามสายนะครับผม ตัวนี้เป็นพิณของพี่เกียรตินะครับพี่เกียรติจากจังหวัดกระบี่นะครับผมภาคใต้เฮาผม พี่เกียรติเป็นคนจังหวัดกระบี่โดยแท้นะครับแต่ว่า มีความชื่นชอบในพิณอีสานเฮานะครับ มีความมักเพิ่นว่ามักพิณอีสานหลายเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยสั่งที่แรกเพิ่นสั่งสองสายเพิ่นก็ย้านสองสายบ่เป็นก็เลย เอาเป็นสามนะน้องนะเพิ่นว่าแล้วก็ จัดให้ครับพี่ เนี่ยแบบสวยเลยครับผม ไม้เพิ่นก็ส่งมาอีกนะครับส่งมาจากภาคใต้นะครับไม้ขนุนไม้เพิ่นเนี่ยเนื้องามงาม เฮ็ดออกมาเนี่ยม่วนมือขนาดเป็นไม้ที่แห้งแห้งมากๆเลยนะครับก็ ให้โทนเสียงที่เสียงม่วนมากเลยครับเสียงม่วนเสียงเพราะมากครับ ตัวนี้เป็นสามสายครับผมตัวนี้เป็นซีรีส์ทอง สองสายบางหันก็เป็นซีรีส์ทองนะครับ มันเป็นไฟบังคับเพราะว่าร้านเพิ่นบ่มีสีสีนิกเกิลนะครับก็มีแต่สีทองครับตัวนั้นที่ซื้อ นะครับเป็นซีรีส์ทองนะครับตัวนี้ มาฟังเสียงโปงกันมาครับ นะครับเสียงโป่งก็ออกอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ได้ออกแห้งซ้ำพิณโป่งนะครับ คือว่าเราใส่ซ้อมใส่เล่นปกติได้ยินนะครับบ่ต้องเสียบตู้ก็ได้จังซี่พิณตัวนี้เป็นหัว พญานาคนะครับ ผีเป็นสั่งมาเป็น สั่งคัดต่อมหัวมาเป็นหัวพญานาคนะครับ ปกติจะเป็น standard จะเป็นหัวขนกนะครับเป็นหัวขนกอันนี้ รุ่นปกติแต่ว่าสร้างหัวตัวนี้ก็ต้องเพิ่มเงินนะครับเพราะว่า ราคาหัวตัวนี้หัวนาคเนี่ยมันแพงกว่าหัวขนกนะครับ นะครับเป็นนาคนะครับ นี่ นี่ก็แบบกันกับลูกบิดหางปลานี่กันครับ อ่าเป็น ฟังเสียงภาคไฟฟ้าบ้างครับผมตัวนี้ ตัวคอนแทคมันมันจะคนละรุ่นกับรุ่น เป็นใหม่ต่อข้อนะครับมันจะคนละรุ่นกันตัวนี้มันจะมี ค่าที่ ดูดมันจะโดดแห้งก็รุ่นบางหันนะครับมันจะโดดแห้งบางทีมันก็จะแอบมีห้ำบางเป็นเรื่องปกตินะครับมีห้ำมีจีเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่ามันดูดแห้งนะครับ ผมก็พยายามตั้งให้มันออกห่างสายน้อยๆนึงอยู่เพราะมันดังแห้งนะครับ เป็นรุ่นที่พอต้องใส่ใส่พิณขายนะครับตัวนี้ เสียงม่วนครับไม้บักมี่เพิ่นแห้งดีหลายนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณหลายๆเพิ่นก็ส่งไม้มาให้ผมเฮ็ดแต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้ผมลดราคาเด้พี่น้องเอาราคาเต็มคือเก่าจะแม่นใจดีหลายขอบพระคุณพี่เกียรติหลายๆนะครับผมที่เมตตาผมขนาดเลยเอ่อเดี๋ยวนี้ผมส่งงานช้าอยู่ผมก็มีแนว ก็เจ้าของพิณก็บ่ได้ทวงนะครับมีคิวอยู่นี่ห้าดวงเพิ่นก็บ่ได้ทวงจักดวงนะเพิ่นก็เข้าใจอยู่ว่า ผมก็ คือว่าน่ะมันเฮ็ดงานคือมันยากที่พี่น้อง งานหลวงงานหลางานเจ้าของก็ต้องเฮ็ดมันแบบมรสุมแบบซุบเข้ามาแบบปึ๊บเดียวนะครับผมก็ต้องรับผิดชอบ แล้วก็มีบางดวงที่ต้องแก้ไขนะครับเพราะว่า ผมก็ต้องประกอบพิณ ให้ทางรายการเพิ่นถ่ายนะครับ แล้วก็มีบางอย่างที่มันยังบ่ได้ใจผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ยังบ่ปล่อยออกไปก็ต้องขอ บอกกล่าวไว้ตั้งแต่ผมส่งงานช้าอาจจะเป็นจั่งซั้นมีเกิดความผิดพลาดขึ้นในบางส่วนหรือว่าเสียงมันบ่ดีบ่ถูกใจผมผมก็บ่อยากปล่อยออกไปนะผมก็ต้องยอมเสียเวลา ยอมเสียเวลาจนต้องหันไปส่งงานบ่ตรงเนี่ยต้องขออภัยแต่ว่าผมก็มี ของ ฝากอยู่ครับเป็นของเก็บส่วนตัวผมเด้ตัวนี้เป็นพระนะครับที่ผมได้บอกไปในเรื่องคลิปหัวหัวพิณพอน่ะ ผมก็ได้เฮ็ดพระเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับ เป็นพระ เนื้อจากหัวพิณพ่อทองใสนะครับผมขัด ผมเอาหัวพิณเพิ่นมาขัด เพิ่นพออนุญาตให้ผมเอามาขัดเฮ็ดสีเฮ็ดหยังใหม่มันจะมีผงที่ผม แกะออกจากหัวพิณพ่อเป็นผงประกายทองแน่นะผมก็มาหล่อนหล่อนใส่แล้วก็อัดพระไว้นะครับผมเฮ็ดเก็บไว้เป็นส่วนตัวผมเป็นที่ระลึกของผมนะครับถือว่า มันเป็นของสูงของครูบาอาจารย์ อายุประมาณสี่สิบห้าสิบปีแหละพิณพ่อทองใสแล้วก็ออกงานแบบดู นะครับ พอเสกอ้อ ยกค่ายอ้อยกคู่ทุกงานบางทีมันมีความขลังในตัวของเพิ่นเนี่ยผมก็เลยเอามาอัดเป็นพระไว้นะครับผมก็จะ ให้ไป สำหรับเดือนนี้นะครับบ่เกี่ยวกับเดือนอื่นนะ เดือนนี้คือว่าผมส่งงานสาผมก็บ่มีหยังฝากตอนเป็นแทนคำขอบคุณของผมซะว่าง่ายๆผมก็จะให้ไป ดวงละองค์นะครับแต่แต่ไผสิถือว่าไผสิได้พิมพ์ใดมันมีหลายพิมพ์สมเด็จก็มีพิมพ์พระพุทธชินราชก็มีพิมพ์หลวงปู่ทวดก็มีพิมพ์ปิดตาหน่อยปิดตาใหญ่ปิดตาหลังโค้งก็มีนะครับแล้วแต่ เพิ่นสิเลือกไปอยู่นำไผนะครับแต่เดี๋ยวผมก็สิเป็นกองซุ่มไปเลยนะครับเนาะเฉพาะเดือนกุมภานะครับผม เพราะว่าผมบ่มีหลายตัวนี้ผมก็ให้ไปเป็นของส่วนตัวเล็กๆน้อยๆผม ถือว่าเป็นของมงคลนะครับแต่ซื้อพิณไปก็เป็นทรงของพ่อทองใสก็เลยเก็บไว้ดีนะครับต่อไปนี่ก็หายากแล้วครับผม ลายที่ดีดไปว่าหันเป็นลาย ลำเพลินประโยคนะครับผมอาจจะบ่ถนัดทั้งสามสายไปได้แหละกับข้อมือผมยังบ่ดีเต็มร้อยนะครับอาจจะดีดผิดอีกเทียงแน่ก็ขออภัยพี่น้องนะครับผม <laughs> ถือว่า ฟังเล็กน้อยหัดใหม่เหรียญเนาะครับเนาะครับผมก็สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้อุปการะคุณที่เป็น สั่งพิณนำผมนะครับถือที่โดนไปเลยก็ถ่ายเป็นสั่งวัตถุโดนเลยพี่น้องหลายเดือนเลยจังใด บ่มีบ้านผมนี่บ่มีบ่มีพิณ บ่มีพิณมาห้อยไปจังซี่ไปโซ่คือไผจะไผอยากได้ก็ต้องสั่งเอาจังซี่นะเพิ่นก็สั่งไปประมาณ สี่ห้าเดือนละมั้งครับเพิ่นสั่งไว้สี่ห้าเดือนละโดนแล้วครับก็มาถึงคิวเพิ่นมานี่เป็นเป็นคิวไปแล้วตอนนี้ฮอด คิวของผมฮอดเดือนสิงหาครับผมรับเดือนละห้าดวงบ่หลายนะครับคือว่าผมมีกำลังเฮ็ดได้ซ้ำนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพิณสองสายกับสามสายนะครับจะเป็นช่วงเดียวกันเลยนะครับ ต่อข้อหรือว่าต่อข้อนี่ล่ะพี่น้องก็เบิ่งเอาโลด ว่ามันแตกต่างกันหม้องใดตัวนี้เป็นไม้ต่อข้อตัวนี้ชิ้นเดียวนะครับ งานก็ มันอาจจะมีหม่องเนียบกว่ากันอยู่หน่อยนึงเล็กๆน้อยๆต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าที่มันต่างกันก็คือไอ้พวกคอนแทค พวกคอนแทคนะครับและอะไรบางตัว ที่ถูกอัปเกรดจากตัวนี้ไปแล้วก็ เป็นไม้ชิ้นเดียว แผ่นหนึ่งได้ดวงเดียวจังซี่มันก็เลยเป็นต้นทุนสูงนะครับพี่น้องก็สิราคามันสิหนักกว่าดวงนี้นะครับ ตัวนี้ครับก็เป็นงานนี่แหละแบบนี้เลยครับ ครับผม ครับผมสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับที่เขามารับชมรวมทั้งเจ้าของที่เพิ่นสั่งพิณไปแล้วอุปการะคุณผมนะครับ ก็เพิ่นก็บ่ได้ทวงงานเพิ่นก็ให้ผมทำงานเต็มที่ก็ขอบคุณพระคุณหลายๆนะครับที่เข้าใจ ศิลปินนะครับนักศิลปิน ทำงานศิลปะนี่มันต้องใช้เวลาบางเทื่อมันอาจจะบ่ได้ตรงนัดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเลทไปแหน่อาทิตย์หนึ่งประมาณนี้ผมก็พยายามเร่งให้ ผมนี่เป็นคนใจร้อนใจร้อน คือว่ารับงานเพิ่นมาแล้วนัดเพิ่นแล้วผมก็พยายามอยากให้มันตรงนัดเด้อพี่น้องบางเทื่อมันมีปัญหาผุดมาจังซี่ให้เราต้องแก้ไขตลอดมันคลาดเคลื่อนไปก็ต้องขออภัยหลายๆพี่น้อง ผมเข้าใจคนสั่งก็อยากได้คือผมสั่งของหยังผมก็อยากได้คือกันจังซี่นะผมก็เข้าใจในจุดนั้นนะครับ ก็สุดท้ายคลิปนี้ผมก็ขอบคุณหลายๆครับผม